เอาย่ายออกเอา เร็วๆโหแรงมาเร็วๆนะเจ้านั่น เอาพี่น้องปลอดภัยครับปลอดภัยเชิญ ขออนุญาตด้วยท่าน ขึ้นสูงสูงลงสัตตาตกไกลๆเห็นน้ำกันชัดๆในเวลาหลายๆขอให้ทีมงานท่านสทวิเชียรบุญชมพู่
ซุปเปอร์มา
ซุปเปอร์มา889จงโชคดี3 2 1ไป ซุปเปอร์มา889อยู่ในฟ้าขนง เอาไอ้ กาแฟติดเลยครับกาแฟที่ฐานหนึ่งเลย เอาไปฟังเรียบร้อยมาเบาฐานสามก็บัดนี้มาเบาก็บอกไอ้งอปลากันเลย ฐานสามฐานสามงอปลา มาเทียนพันเจียมา เงินมีจักบาท
ออกมาหมันหรือประมันรอนะครับรอหมันหรือบ่
เงินมี 29,000
30 60นี่
ซุปเปอร์มา 889
บังเรียบร้อย
ลง พี่น้องเว่ากันครับงอปลาเด้อ35 65มาเงินเหลืออยู่30,000นี่ผู้ใดเสียวนี่35 65ฐาน3เด้อ
มันสิบังบ่ ลาบควรหนาไว้ก่อนเด้อ หมุนตัดตีเป็นวงแคบๆเบาๆซุปเปอร์มา889ฟ้าทนงหางดี
หางดีนะครับ
แต่มันบ่มีลมเด้อ เหมือนกันไปมันเป็นลูกรักใดนะครับ แต่ควันมันยังเผาหนาตลอดเลยนะครับ พ่อเบิดกับเบิดเด้อหางมันว่างแล้วดิ อารมณ์มาไกลหรอก เดินสายลงนะครับ ความเบาถือว่าได้เกณฑ์ดีเยี่ยมเลย180ผ่านไป
180ผ่านไป
เคลื่อนตัวเดินด้านซ้ายนะครับจะเคลื่อนออกจากกลุ่มฝ่าเท่าทึบนะครับจะมีช่องที่แจ้งร่องรับนะครับต้องแจ้งบางๆเลย
588นะ
ความเบาถือว่าได้เกณฑ์ดีเลย โอ้ค่อยเคลื่อนค่อยโยกไม่ได้ไม่ได้
ดวกเป็นดวกไม่มียังใบอะไรดวกเป็นดวก
เคลื่อนตัวออกจากช่องผาจะแจ้งบางๆครับ
พี่น้องผมบอกว่าเนี่ยผมบอกฟันทุ่งนะครับเนื่องจากลมล่างกับลมบนต่างกัน
ท่านคณะกรรมการเพิ่นก็ใจถึงคือกันกำนันก็ใจถึงคือกันเอาถึงไหนถึงกันล่ะครับจังว่ากัน เอาไปถึงสุดๆด้วยครับเด้อท่านเดดากับน้อยนะครับ
ครับผม300ผ่านไป
ครับ
300ผ่านไป
ผมก็ถึงคือกันท่านก็ถึงขอบคุณครับ
อันเรื่องเสียมันก็เสียดอกไฟฝั่งนี้310วิผ่านไป
เตรียมตัวได้ผ่าเท่าทุนแล้วมันจะเป็นปัญหาสาธารณสุขแล้ว
320ผ่านไปหาโยกไปนี่มีการลดระดับด้วยจะน้อยนะครับเนี่ยต้องแจ้งเนี่ย330ผ่านไป มันได้จุดนี้ต้องมีเรื่องพี่น้องเลย340ผ่านไป ด้านขวาของคนไทยเนี่ย บอกกับพี่น้องเลยเลข60นั้นสะอาดนะครับ350ผ่านไปครับเข้าไปฟังเรียบร้อยนะครับ ถึงทางครับ ลดระดับ
ต่ำ
ตึง
ตึง
ตกเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับทีมงานซุปเปอร์มา889ครับ360
360ซุปเปอร์มา
อ่ะหันมา